สวยมาก
อืมเก็บ อืม อืมดี เก็บอย่างนั้นแหละ
ขายาวมากเลย
ขามันอยู่ลึกเนาะ
เออ
อุ้ยมัน <laughs> มันอยู่ลึกจริงๆป้าด
ป้าด
ในในบังมือมืออย่าเอาบังมือมือ
ดูดูขาพี่น้อง เบิ้งขาเห็ดพี่น้อง
ดู
เบิ้งเจ้าเบิ้งขาเห็ด
ดู
มันเคยขึ้น
ที่แรกคิดว่านิดเดียวเนาะอยู่อยู่ลึกจน
ป้าดปุน่ะสวย แม่งกับพวกไปเจาะตัวนี้นิดเดียวนึงนี่
อืม
น่ะสวยสวย
โอ้ยยุงก็หลายหลาย
อืม เธอไปกินแกงมันว่าเธอไปซุปแป้งทอดมันมั้
ไม่ไอขาที่แบบไอที่ไอดอกมันเสียแล้วน่ะ แต่ว่าขาเขายังสวยอ่ะ
อืม
อืม
ปฏิโตงามงามพี่น้อง ทั้งลาวทั้งไทยเด้อประเทศนี้ปนกันอีเยอะ สวยคุณนะ สวยสวยสวย
อะโชว์กล่องตัดเสร็จโชว์กล่องน้ำเด้อมือมันบังเม็ดอ่ะ
เอาเลย สวยคุณนะขา สองดอก ได้ถวย
ไหนนะเบิ้งก่อน เออ เมื่อกี้เห็นแต่ดอกคิดว่าไม่มีขา